ตอนนี้เรามาถึงกอไผ่ที่มีหน่อไม้แล้วนะครับ เรากำลังจะทำการใช้เครื่องมือตัดถ่าง โดยช่างผู้ชำนาญงานตัดแหนงตัดกิ่งมันออก มันเป็นสิ่งที่ลำบากมากนะครับท่านผู้ชมครับ กิ่งเล็กๆที่เป็นหนามเยอะๆ มันสามารถอาจจะแทงไม้แทงมือแทงแขนแทงขาเราได้นะครับ เราต้องใช้เครื่องมือทุ่นแรงเพื่อจะเข้าไปเอาหน่อที่อยู่กลางกอ ขนาดผู้เชี่ยวชาญของเรายังมีอึเออเออนะครับ เพราะโดนหนามมันนั่นเองนะครับ เอาละครับตอนนี้เราทำการตัดแหนงตัดกิ่งเล็กๆของมันเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการตัดหน่อมันนะครับ เพื่อจะดึงออกมาให้มันตุ้ลุดลงมา เพื่อจะตัดเอาส่วนที่มันกินได้นะครับ บางครั้งเราตัดมาแล้วมันอาจจะตุ้ลุดลงไปอีกนะครับ อาจจะทำให้ไม่ได้หน่อไม้เพราะว่ามันหลุดลงไปในกลางกอ ดูสิครับท่านผู้ชมครับ ทั้งเกี่ยวดากเกี่ยวก้น เกี่ยวเสื้อเกี่ยวผ้าเกี่ยวกางเกงครับ อันนี้คือหนามมันนะครับทำไมมันทรมานอย่างนี้นะครับ อันนี้ขนาดผู้เชี่ยวชาญนะครับ ยังโดนขนาดนี้ ท่านผู้ชมครับกว่าจะได้แต่ละหน่อโอ้โหโคตรลำบากมากๆ นี่คือผู้เชี่ยวชาญประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับในการหาหน่อไม้
อันนี้หน่อใหม่ๆสวยๆเลย
เอาละครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เราหาหน่อไม้ได้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาทำการคัดเพื่อจะไปทำอาหารกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกๆท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมในภารกิจของพวกเราครั้งนี้นะครับ ขอขอบคุณมากๆครับ